สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งรับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ตอนนี้ใครคิดถึงคุณอยู่ ใครคิดถึงคุณ เขาเป็นใคร เทพธิดาพระจันทร์ เป็นคนหล่อคนสวย น่ารัก งามทั้งกายและใจนะคะ จิตใจเขาก็สว่างไสว เหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยน ดูดีนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ สวนดอกไม้ มีไหวพริบปฏิภาณที่เก่งปรับตัวเข้าสถานการณ์ต่างๆได้รวดเร็ว ไวต่อเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนเขาห่วงใยคนอื่นนะคะ ชอบห่วงใยคนอื่น วิตกกังวลห่วงคนอื่น โดยไม่ปล่อยไม่วาง รักความยุติธรรม ไม่ชอบการพูดจาพูดรุนแรง รักสงบ ไม่ยึดติดนะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนปรุง ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง การทำงานเหมือนเขามีแบบแผนในการทำงาน มีระบบระเบียบนะคะ ขยัน เก่ง น่ารัก ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ แต่เรื่องความรักเขาดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเหตุผลเทพพฤหัสบดี กำลังศึกษาหรืออยู่ทางไกล คนไกล คนไกล ต่างจังหวัดต่างที่ หรือเขาชอบศึกษาเป็นผู้รู้ เป็นเหมือนครูชอบสั่งสอนแนะนำตักเตือน เขาชอบค้นคว้าเดินทางรักสงบสมถะ มีความรู้ความสามารถนะคะ มากด้วยความรู้ความสามารถในตัวเขา เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดี มีความรู้ ชอบศึกษาค้นคว้า สามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้แม่นยำ มุ่งมั่น พญาราชสีห์นะคะ เขามุ่งมั่น กล้าแกร่ง การไม่ยอมแพ้ ปรารถนาที่จะเอาชนะอุปสรรค ไม่กลัวปัญหา เด็ดเดี่ยวกล้าแกร่ง เขาทำอะไรก็ต้องประสบผลสำเร็จ มีความกล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา มีความเป็นผู้นำ เหมือนเขา เป็นคนที่ทำงานก็เก่ง ใจดี ใจใหญ่ เหมือนชอบซื้อ ความสุขให้กับบริวารคนรอบข้าง เก่งแกร่ง แต่ถ้าอีกด้านหนึ่งดูออกจะเหมือนเขา โอ้อวดทะนงตนถือดีและหยิ่งในศักดิ์ศรี กล้าเก่ง หัวรั้น ดื้อรั้น บางครั้งก็ดื้อรั้น เขารักความยุติธรรมไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ และดูเหมือนเขาไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ออกจะเหมือน ดื้อดึงหัวแข็ง เก่งแกร่ง มีอำนาจอยู่ในตัวเองนะคะ มีพละกำลัง ความโดดเด่น มีความรู้มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้กับสิ่งต่างๆ เก่งแกร่งนะคะ ความกล้าหาญ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะ ตอนนี้ ในหัวข้อ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่ ไม่รู้จะทำอย่างไร จะไปทางซ้ายทางขวา เขาเป็นคนมุ่งมั่น กล้าแกร่ง รักความสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส มีอารมณ์ขัน แล้วเขาเหมือนเก็บความลับเก่ง ยากที่จะเดาใจเขาได้ และบางครั้งเขาก็เป็นคนที่ชอบ เหมือนจู้จี้จุกจิก ชอบบังคับ ให้คนรักคนรอบข้างทำดังที่ใจเขาปรารถนา ดูเขาจะอึดอัดอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณมาก พระพรหมฤาษีเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาด อายุห่างต่างจากคุณหรือคนทางไกล ความรู้ ผู้รู้ เพียบพร้อมทุกอย่าง มีความโดดเด่นนะคะ เก่ง เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ นางสีดาเนี่ยค่ะ เขากำลังคิดนั่งคิด โดดเดี่ยว เหมือนอยู่เดียวดาย อดทนทุกข์ทรมานใจ เขาคิดถึงคุณ คุณกับเขาดูเหมือนมีอุปสรรคปัญหามากมายด้วยนะคะเนี่ย นางสีดากว่าจะสมหวังกับความรักผ่านอุปสรรคต่างๆมากมาย ต้องอดทนรอคอย เขาก็เป็นคนหล่อคนสวย มีความสุขุม เขาเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นนะคะ รู้จักใช้สติปัญญาหาเหตุผลที่ดี แก้ไขปัญหา มีความกระตือรือร้นอดทนกับสิ่งต่างๆได้ มีความเป็นรักสงบนะคะ มีโลกส่วนตัว แล้วเขาไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขา แล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบจะยุ่งเรื่องของคนอื่น เขาคิดถึงคุณมาก พระทักษะ เขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาด้วยนะคะ ที่ต้องอดทนต่อสู้ออกจากอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็มีมากด้วยความรู้ความสามารถ อดทนภาระที่แบกรับ ที่หนักหน่วง เขาคิดถึงคุณ ไฟพระเพลิง ดูเขาจะใจร้อน แล้วไม่ค่อยเข้าใจกับคุณนะคะ วุ่นวายพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วความรักเขาเหมือน ไม่สมหวัง การขัดแย้ง พญาครุฑกับนางกากี ดูตัวเขา มีอุปสรรคปัญหา ความซับซ้อน รักซ้อน แล้วเขาก็คิดถึงคุณ พระพาย ดูเขาวุ่นวายใจมากนะคะ วิตกกังวลวุ่นวาย คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ วุ่นวายใจ อารมณ์แปรปรวนรวนเล ในเรื่องของการคิดตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ก็ยาก ที่จะคิด แต่เขาก็มีความอดทนที่จะประสบผลสำเร็จที่จะผ่านพ้น เหมือนมีปัญหาให้เขาแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะคะ ในชีวิตเขา ก็ยังวุ่นวาย คิดไม่ได้ ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ แต่เขาเป็นคน คบง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร แต่ดูเขาจะวุ่นวายใจ วิตกกังวลในเรื่องความรักของเขาก็เหมือนเขาปรารถนาความรักที่ดีและสมบูรณ์แบบได้ดังที่เขาปรารถนาที่เขาต้องการ พระพิฆเนศทรงหนู เขาไม่หยุดนิ่งขยันขันแข็ง เหมือนเขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองไปในทางที่ดีนะคะ ปรับปรุงเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความสำเร็จการไม่หยุดนิ่ง การพัฒนา อยู่เรื่อยๆ แล้วเขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณ สัมผัสที่เขิน คนที่คุณ เคยรู้จัก บางคนบางท่านก็เคยรู้จักผ่านมา อยู่ใกล้มีความสุข หรือเพิ่งรู้จัก รักแรกพบ อยู่ใกล้กันมีความสุข ยังเขิน ยังเริ่มต้นที่จะคบ ที่จะพูดคุยกัน ยังรู้สึกเขินๆ แต่เขาก็คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ หรือคุณเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่อดีต สมัยเรียนหรือทำงานด้วยกัน ยังเริ่มต้น เศร้าเสียใจ เขาผิดหวังจากคุณด้วยค่ะ ผิดหวังเสียใจ ครอบครัวปลอบใจ ต้องการคนปลอบใจ เขาก็คิดถึงคุณอยู่ ผู้เลือก ผู้ถูกเลือก ยังมี3คนยังต้องเลือกนะคะ เขาไม่ได้เลือกคุณ หรือคุณไม่ได้เลือกเขา คนที่เลือกไม่ได้รัก คนรักไม่ได้เลือกนะคะ ยังรอที่จะเลือก แล้วเขาก็คิดถึงคุณอยู่ ยังวุ่นวาย ยังเลือกไม่ได้ ยังวิตกกังวล วุ่นวายใจ คิดถึงแต่คุณ เขาคิดถึงคุณมากเนี่ยค่ะ คนที่คุณคิดถึง หรือเขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาเนี่ยค่ะ ไกลกัน ห่างกัน ชนะมาร กำลังต่อสู้เอาชนะอุปสรรคเพื่อที่จะมีคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ มันมีอุปสรรคปัญหาต้องเลือกต้อง เอาชนะ ทุกอย่างด้วยความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็คิดถึงเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้คิดถึงแต่คุณ คิดมีคุณ คิดถึงคุณ ตั้งแต่ที่ผ่านมา แล้วกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหา ความเศร้าเสียใจ วิตกกังวล ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เหมือนต้องการเริ่มต้น แต่ไม่รู้จะพูดอย่างไร รักที่บริสุทธิ์ เขามีรักที่บริสุทธิ์ที่ดีๆมาให้คุณนะคะ หรือบางคนบางท่านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทนได้ด้วยกัน ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาก็จะทนไปกับคุณ เขาติดตามชีวิตคอยส่องคอยมองคุณนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณอยู่ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ คิดถึงคุณมาก พูดไกล่เกลี่ย ได้รับความยุติธรรม ให้เข้าใจกัน กำลังต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ดูเหมือนคุณกับเขาจะขัดแย้งกันด้วยนะคะ บางคนบางท่านมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องต่อสู้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยังเหมือนไม่ค่อยเข้าใจกัน ขัดแย้งพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ยังมีปัญหาที่ต้องต่อสู้ ยังมีอุปสรรคปัญหานะคะ เป็นคู่ที่เสีย ยังมีปัญหาให้แก้ไข แต่เขาก็คิดถึงคุณอยู่ มีปัญหาที่ต้องฝ่าฟัน ทุกอย่าง ยิ่งใหญ่ไปไหนเขาก็ต้องฝ่าฟันเพื่อที่จะมีคุณ คุณกับเขาไกลกันห่างกันนะคะ ถูกกีดกันขวางกั้น กั้นขวางระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็คิดถึงคุณ ต้องการเปิดเผยความรักที่แต่งงานมีความสุขได้อยู่ด้วยกัน แต่ใบนี้ก็เหมือนรักไม่ได้ ยังรักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ได้แต่คิดถึงคุณ รอไปด้วยกัน คุณกับเขาเหมือนรอกันอยู่ รอ คุณรอเขา เขารอคุณนะคะ เขาก็คิดถึงคุณอยู่ ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ